สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Show ครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็เดี๋ยวเราจะมาต่อครับในเนื้อหาเกี่ยวกับตัวของโครงข่ายนิรนามหรือที่เรียกว่า Tor Network นั่นเองนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็เราก็จะมาทำการสร้างในส่วนของเว็บโฮสต์ใช้เองนะครับผมว่า ในตัวของการสร้างเว็บด้วย เครือข่ายของ Tor เนี่ยมัน ใช้งานยังไงอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีในการสร้างกันว่ามันต้องสร้างอะไรกันยังไงนะครับผม ก็ก่อนที่เราจะมาสร้างตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ในเครือข่ายของ Tor Network เนี่ยเราก็จะมาทำความรู้จักกับในหลักการทำงานของตัวเว็บของ Tor กันนะครับว่ามันมีหลักการทำงานยังไงนะครับก็ในตัวเว็บของ Tor เนี่ยที่เป็นจุด Onion เนี่ยเขาจะเรียกว่า Onion Service นะครับผมก็ในตัวนี้ตัว Onion Service เนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะให้มีการเชื่อมต่อกับต้นทางไปจนถึงปลายทางในรูปแบบของความเป็นส่วนตัวนะครับผมก็เลยมีการเชื่อมต่อในลักษณะเป็นชนิดที่เรียกว่า end to end นะก็คือเชื่อมต่อกับต้นทางไปปลายทางโดยตรงนะครับโดยซ่อนตำแหน่งแล้วก็ IP address ของต้นทางและปลายทางนะครับแล้วก็คุยกันในรูปแบบของรหัสนะครับที่เรียกว่า public key อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งไอ้ Onion Service เนี่ยไม่ต้องการการ forward port แล้วก็ไม่ต้องใช้ dynamic DNS นะครับก็เลยทำให้เราสามารถที่จะสร้างเว็บด้วยเครือข่าย Tor ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องไปซื้อโดเมนหรือต้องเช่า host แต่อย่างใดนะครับผมก็สามารถทำได้เลยนะแล้วก็ตัวของเว็บที่เป็นOnion Service เนี่ยเขาจะใช้เป็น address นะครับที่ลงท้ายด้วยจุด Onion นะครับโดย address ตัวนี้จะเป็น address ขนาดความยาว 56 ตัวอักษร ซึ่งไอตัวนี้มันมีความหมายก็คือเป็นรหัสที่เขาเรียกว่าpublic key นะครับผมซึ่งไอตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ยืนยันในการติดต่อกันระหว่างต้นทางไปปลายทางว่าไอตัวนี้มันเป็นตัวจริงหรือเปล่าหรือมีใครมันเนียนสวมรอยเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวเนี้ยมันก็จะบ่งบอกได้นะครับซึ่งไอ้ตัวเนี้ยจะเห็นว่ามันเป็นคำหรือเป็นตัวอักษรที่แบบดูแล้วเข้าใจยากนะครับผมเพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยคือมันเป็นกระบวนการในการเข้ารหัสของเขานะครับผมก็ อาจจะดูยากไปสักหน่อยนะครับแต่ก็ มันก็มีวิธีอะไรของมันนะครับผมก็เราก็ใช้ไปตามนี้นะครับส่วนในส่วนของกระบวนการทำงานนะครับผมก็ ในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็มีการอธิบายในส่วนของหลักการทำงานของOnion Service ไว้นะครับผมก็ถ้าไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของเครือข่ายเนี่ยก็อาจจะเข้าใจยากสักนิดหนึ่งนะครับผมก็หลักการทำงานก็จะ พูดแบบคร่าวๆก็คือปกติเราจะพิมพ์เว็บไซต์อะไรเงี้ยก็เราก็พิมพ์เป็นชื่อไปชื่อนะเขาจะเรียกว่าโดเมนนะครับผมในการติดต่อไปยังปลายทางเนี่ยก็ต้องแปลงจากตัวโดเมนเนี่ยไปเป็นหมายเลข IP address เราก็วิ่งไปที่ปลายทาง เมื่อไปถึงปลายทางปุ๊บมันก็จะปลายทางก็จะส่งข้อมูลตอบกลับมาหาเรานะอันนี้ก็จะเป็นแบบทั่วไปที่เราใช้กัน แต่พอมาเป็นในตัวของ Onion Service ที่ในเครือข่ายของ Tor เนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ในวงของตัวของในตัวของตัวบริการที่เราเปิดไว้เนี่ยมันก็จะเข้าไปส่วนในสิ่งที่เรียกว่า relay นะครับผมซึ่งไอ้ Tor relay เนี่ยมันก็คือเป็นเหมือนตัวแบบตั้งทิ้งเอาไว้แล้วก็ให้เรามาเชื่อมต่อแล้วก็ส่งต่อไปอะไรประมาณนั้นนะครับ เมื่อไอ้สิ่งที่เราสร้างมาแล้วปุ๊บเนี่ย เข้าไปอยู่ในวงของตัวเครือข่าย Tor แล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะคุยกันด้วยรหัสนะเท่านั้นนะครับ จะไม่มีในส่วนของ address อะไรเข้ามา ซึ่งในกระบวนการติดต่อระหว่างต้นทางไปปลายทางในรูปแบบนี้เนี่ยคือมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่ามันไม่ได้มีการแปลงไปยังตำแหน่งของปลายทางโดยตรงนะครับ เหมือนที่เราเคยทำกันมา ก็ในส่วนตรงนี้เนี่ย ถ้าใครที่สนใจก็ลองไปอ่านดูก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ที่ใต้คลิป ก็ส่วนตัวก็อธิบายค่อนข้างยากด้วยพอสมควรนะครับผมก็ ใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับ โอเค ก็เรามาทำความรู้จักกับตัวของ Onion Service กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในกระบวนการทำงาน การติดตั้งและเราการใช้งานในตัวของเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้บน Tor Network กันนะครับ ว่ามันทำกันอย่างไรนะครับ ครับก็อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับที่เราจะมาทำการสร้างเว็บเซิร์ฟเวอร์สำหรับตัวของ Tor Network กันนะครับผมก็ก่อนที่จะไปต่อนะครับผมสิ่งที่จะต้องมีก็คือคุณจะต้องทำในส่วนของเว็บเซิร์ฟเวอร์เป็นนะครับผมอันนี้เนี่ยคือเราใช้ตัวที่เป็น Linux นะแล้วก็ลงในส่วนของตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ Apache นะผมก็จริงๆแล้วเนี่ย เว็บเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Apache หรือตัว Nginx เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ร่วมกันกับตัวของ Tor Network ได้เช่นเดียวกันนะแบบนี้ก็ใครถนัดทางไหนก็สามารถที่จะใช้งานได้ทั้งคู่นะครับ ก็สำหรับ เว็บเซิร์ฟเวอร์ของใน Linux เนี่ยก็จะใช้ในตัว Apache เนี่ยก็สามารถที่จะตั้งได้โดยใช้คำสั่ง sudo apt เป็นวรรค install แล้วก็ Apache 2 นะครับแล้วก็จะมีพวกอย่างพวก PHP หรือเป็นพวก MySQL หรือเป็นพวกอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะลงติดตั้งตั้งค่าอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยเลยนะครับ เพื่อพร้อมให้ใช้งานได้นะเพื่อที่จะเอาตัวของเว็บเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เอาไปประกาศในส่วนของ Tor Network นะครับ ซึ่งในตัวของการติดตั้ง ตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็สามารถที่จะลองค้นหาดูได้ทั่วไปนะครับผมก็ลอง search ใน Google ก็ได้นะครับเนี่ยครับผมก็อันนี้ก็ในส่วนของเว็บเซิร์ฟเวอร์ใน Linux เนี่ยเขาจะเรียกย่อๆก็ว่า LAMP นะครับผมก็มาจากคำว่า Linux Apache MySQL แล้วก็ PHP นะครับผมก็สามารถที่จะไปติดตั้งตามขั้นตอนต่างๆที่ขึ้นในเว็บได้เลยนะครับผมก็ การทำเว็บเซิร์ฟเวอร์ใน Linux เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่ายอยู่แล้วนะครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เราทำการทดสอบเปิดในส่วนของ localhost ขึ้นมานะครับผมก็ว่าสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะก็ถ้าขึ้นเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือใช้งานได้หรืออาจจะเป็นหน้าเว็บที่เราเป็นคนสร้างมันขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ลองเปิดให้มันใช้งานได้ก่อนนะครับแล้วค่อยไปต่อนะถ้าไม่ทำตัวนี้ให้ได้ก่อนเนี่ยมันก็เอาไปเข้าระบบของ Tor Network เนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะมันก็เข้าไม่ได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับผมก็ในส่วนของเว็บเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับผมก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นการติดตั้งในส่วนของตัว Tor Network นะครับเพื่อที่จะเอาเว็บของเราเนี่ยไปเข้าระบบของเขานะครับผมก็จะใช้เป็นบรรทัดคำสั่งทั้งหมดนะครับผมก็ใช้คำสั่ง sudo เว้นวรรค apt เว้นวรรค install แล้วก็ tor เลยนะครับผมเสร็จแล้วกด enter ก็ใส่รหัสผ่านใน Linux ให้เรียบร้อยนะครับก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยคือเราก็ได้ทำการติดตั้งในส่วนของโปรแกรมของ Tor ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อก็ต่อไปเนี่ยเราต้องไปตั้งค่าให้ Tor ในที่ติดตั้งลงไปเนี่ยให้เปิดการใช้งานสิ่งที่เรียกว่า Onion Service นะครับผมก็มีวิธีการเปิด Onion Service ก็คือเดี๋ยวเราจะไปตั้งค่าในส่วนของ Tor กันนะครับผมก็ใช้คำสั่ง sudo เว้นวรรคเป็น nano นะครับผมแล้วก็เว้นวรรค /etc/tor/torrc นะครับผมแล้วกด enter คำสั่งนี้นะครับจะเป็นคำสั่งในการเปิดไฟล์ที่มีชื่อว่า torrc นะครับผมซึ่งเป็นไฟล์ config ของตัวโปรแกรม Tor นะครับที่ติดตั้งอยู่ใน Linux นะครับผมก็จะสังเกตเห็นว่าในไฟล์ของเขาเนี่ยจะมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ในส่วนที่เป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนำหน้าเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เรียกคอมเมนต์นะครับผมซึ่งไอตัวโปรแกรมมันจะไม่อ่านในบรรทัดที่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนำหน้าแบบนี้นะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับผมก็ให้หาคำว่า hidden service dir ตัวนี้นะครับผมอันนี้ผมเปิดไว้เรียบร้อยแล้วของเดิมเนี่ย คุณผู้ชมที่เพิ่งเปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับผมก็ให้เราลบในส่วนของเครื่องหมายสี่เหลี่ยมออกนะครับผมแล้วก็ทั้ง2บรรทัดเลยนะครับผมเป็น hidden service dir แล้วก็ hidden service port นะครับผมซึ่งเราจะเปิดพอร์ตแค่หมายเลข 80 เพียงเดียวพอนะครับซึ่งเว็บไซต์ของ Tor เองเนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้เปิดตัวที่เป็น HTTPS หรือเป็นพอร์ตหมายเลข 443 ด้วยนะแต่ก็มันจะยากเกินไปนะครับผมก็เอาคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เปิดแค่2บรรทัดนะครับผมที่เหลือก็มันเปิดอะไรมาให้เราบ้างเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับเอาแค่นี้เพียงอย่างเดียวนะครับผมนี่ครับมีเท่านี้นะแต่แล้วกดปุ่ม Ctrl O นะครับผมมันก็จะบอกว่าให้เราบันทึกไฟล์ตัว torrc ตัวนี้ไหมนะครับผมแล้วกด Enter ไปเลยนะเพื่อยืนยันในการบันทึกข้อมูลนะครับแต่แล้วกด Ctrl X นะครับเพื่อออกจากโปรแกรม Nano นั่นเองครับผมก็ต่อไปนะครับผมก็เพื่อให้การแก้ไขตั้งค่าตัวนี้เป็นผลเราต้องสั่ง restart ในการสั่งเริ่มระบบในส่วนของ Tor Network ใหม่นะครับผมโดยใช้คำสั่ง sudo เว้นวรรค systemctl เว้นวรรค restart เว้นวรรค tor นะครับผมเสร็จแล้วก็กด enter ก็เพียงเท่านี้นะครับผมในส่วนของโครงข่ายของ Tor ที่เราตั้งค่าไว้เพื่อที่จะเปิดตัวบริการของ Onion Service เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าในเว็บของเราเนี่ยที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันเอาไปเข้าในระบบของ Tor แล้วเราได้ address อะไรนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าในตัวระบบของ Tor เนี่ยจะใช้ address อะไรในการเข้าระบบนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันโดยใช้คำสั่งนะครับ sudo เว้นวรรค su นะครับผมเสร็จแล้วกด enter ก็อันนี้ถ้าใครเจอรหัสผ่านก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับผมคำสั่งนี้นะครับก็จะทำให้เราเข้าสู่ในโหมดของ super user นะครับผมก็จะสังเกตว่าเปลี่ยนจากเครื่องหมาย dollar sign เป็นเครื่องหมาย sharp นะครับผมก็ทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงในส่วนของระบบข้อมูลหรือสิทธิ์อะไรต่างๆได้เต็มที่นะเพราะตอนนี้ก็คือเราเข้าเป็น root แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับโดยใช้คำสั่งครับ cd นะ /var/lib/tor นะแล้วก็ /hidden service นะครับผมแต่แล้วกด enter แล้วก็มาดูในกันนะครับว่าในโฟลเดอร์นี้เขามีอะไรบ้างนะครับผมก็ในส่วนของโฟลเดอร์ในตัวนี้เนี่ยมันมาจากไหนนะครับผมก็มันจะมาจากในตัวของไฟล์ของ torc นะครับผมนี่ครับมันก็มีที่มาจากตรงนี้นะครับ ก็คือในตัวของ hidden service เราไปวางไว้ที่ /var/lib/tor แล้วก็ /hidden service นะครับผมก็ทำให้เราต้องมาดูว่าไอ้โฟลเดอร์ hidden service เนี่ยที่ตัวระบบมันสร้างขึ้นมามันมีอะไรบ้าง ก็จะมีทั้งหมด 3 ไฟล์แล้วก็1โฟลเดอร์นะครับผมก็มันก็จะมีโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า authorized client นะครับผมแล้วก็มันจะมีไฟล์ชื่อ hostname แล้วก็อันนี้เป็น public key แล้วก็ secret key นะครับผมก็เดี๋ยวจะมาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมก็ใช้คำสั่ง cat นะ hostname ดูโอเคนะครับผมก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็น address นะครับที่ตัวของระบบสร้างมาให้เราใช้นะครับผมก็อันนี้เป็น address ของเว็บเราเลยนะครับผมเมื่อเราเปิด Tor browser มาแล้วก็เอาเว็บเอา URL อันนี้ไปวางมันก็จะสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับผมอันนี้เนี่ยให้เราคัดลอกไปได้เลยนะครับผมถ้าจดเนี่ยอาจจะ ลำบากนะเพราะว่ามัน 56 ตัวอักษรเนี่ยมันผิดไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับแม้กระทั่งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับแล้วก็ในส่วนของทั้ง2ไฟล์นะครับผมก็จริงๆแล้วในข้างในมันก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่ามันเป็นในส่วนของ key นะหรือเป็นรหัสนะครับก็เปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นรหัสอะไรก็ไม่รู้เราอ่านไม่ออกนะครับผมเพราะว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยมันเป็นรหัสที่เขาเข้าเอาไว้นะครับผมเราไม่สามารถที่จะมาเปิดดูได้ ก็ในส่วนของ Secret ก็เช่นเดียวกันครับอันนี้ก็มันเป็นรูปแบบในการเชื่อมต่อสื่อสารในรูปแบบของ Public Key Private Key นะครับก็หลักการจะคล้ายกับคริปโตเคอเรนซีนะครับผมหลักการทำงานเดียวกันแต่อันนี้มันเป็นรูปแบบของการทำงานของการสื่อสารผ่านเว็บอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับผมก็หลังจากที่เราได้ address มาแล้วแล้วก็ set up ในส่วนของ ตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร โอเคนะครับผมก็อันนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการเอา URL เว็บที่ไอตัว address นะครับที่ตัวระบบมันสร้างให้ขึ้นมาเนี่ยเอามาวางเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ลองกดเข้าเลยนะครับผมซึ่งเนี่ยในขณะที่เรากดไปเนี่ยมันก็จะทำการหาในส่วนของ address นี้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วก็มันก็จะทำการโหลดเว็บให้เรานะครับผมก็อันนี้คือก็โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บที่มาจากเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเราที่เราสร้างไปเมื่อสักครู่นี้นี่เองนะครับก็ในนี้เนี่ยในเว็บในตัวโปรแกรม Tor Browser เนี่ยมันก็จะมีปุ่มตัวนี้นะครับเพื่อที่จะตรวจสอบว่าในการสื่อสารกันระหว่างตัวเบราว์เซอร์ตัวนี้นะครับไปยังปลายทางก็คือเครื่องเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันผ่านอะไรบ้างนะครับผมก็แต่ที่ดูเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันมีการอ้อมโลกมานะครับผมไปเยอรมันแล้วก็ 3 ที่แล้วก็ผ่านในตัวของสิ่งที่เรียกว่า relay นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการของตัวโครงข่าย Tor นะครับที่เราได้อธิบายไปเมื่อในวิดีโอก่อนนะครับผมแล้วก็มาที่ปลายทางก็คือเครื่องของเรานั่นเองนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางในการเชื่อมต่อสื่อสารกันในเครือข่าย Tor นะครับผมก็เขาสรุปมาคร่าวๆประมาณนี้นะครับก็ทีนี้เนี่ย ต่อมานะครับผมก็หลายคนก็อาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่าไอตัว address ตัวนี้ชื่อมันยาว 56 ตัวเนี่ยก็จริงนะครับแต่ว่าใน 56 ตัวอักษรเนี่ยมันไม่มีคำอะไรที่มันสื่อความหมายเลยเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยน address ตัวนี้ให้เป็น คำประโยคอะไรที่เราสามารถเข้าใจได้มากขึ้นหรือเปล่านะก็คำตอบก็คือสามารถทำได้นะครับผมแต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราสามารถที่จะทำได้อย่างไรนะครับก็ในตัวของโปรแกรมนะครับที่จะมาสร้างในตัวของ address สร้างขึ้นเองได้เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์นี้นะครับผมเป็น GitHub แล้วก็โปรเจกต์ที่มีชื่อว่า mkp224o นะครับผมก็จะเป็น โปรแกรมที่เอาไว้สร้างในส่วนของ address ที่เอาไว้เชื่อมต่อกับ Tor Hidden Service นะครับผมก็ถ้าเป็นตัวระบบที่เป็น Linux นะครับผมก็ต้อง ทำตามกระบวนการนี้นะครับผมเพื่อที่จะทำให้มันโปรแกรมมันใช้งานได้นะครับผมแต่สำหรับเครื่องที่ลง Windows นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ส่วนตรงนี้ได้เลยนะครับนี่จะมี W32 W64 ให้เราดาวน์โหลดแล้วก็สามารถไปใช้งานได้เลยนะครับผมโดยโปรแกรมตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้โดยนะครับจะเป็นคำสั่งนะครับผมก็นะครับจะใช้คำสั่งดังต่อไปนี้นะครับผมก็คำสั่ง mkp224o นะครับผมเป็นชื่อโปรแกรมแล้วก็เว้นวรรคลบ s เว้นวรรค5อันนี้เป็นฟังก์ชันที่จะให้ตัวโปรแกรมเนี่ยมันแสดงการทำงานในทุกๆ 5 วินาทีนะครับเพราะถ้าไม่มีอันนี้คือมันก็จะทำงานมันก็จะแบบทำงานเงียบๆโดยที่ไม่รู้ว่ามันไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้เราก็ลบ d นะครับตัวนี้ถ้ามันสามารถหา address ที่พบที่ต้องการได้แล้วเนี่ยมันก็จะไปไว้ในโฟลเดอร์อะไรนะครับซึ่งในตัวอย่างก็คือว่าไว้ในโฟลเดอร์ onion นะครับผมเราก็เว้นวรรคนะครับให้เราใส่คำที่ต้องการที่จะค้นหาได้เลยนะครับผมก็ผมจะใช้ขึ้นต้นว่า it แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวลองกดดูนี่ครับผมเนี่ยมันก็จะทำการ gen สร้างในส่วนของตัว address สำหรับในการใช้งานเข้ากับ Tor Network นะครับผมก็แต่สังเกตว่าจะขึ้นต้นด้วยคำว่า it แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นรหัสสุ่มขึ้นมานะครับผมก็เราสามารถที่จะเลือกใช้ได้ตามใจชอบเลยนะครับผมก็อยากได้อันไหนก็หยิบไปได้เลยนะโดยไอตัวของ address ตัวนี้เนี่ย จะอยู่ในโฟลเดอร์ของตัว Onion นะครับผมที่เราตั้งเอาไว้นะครับผมเราก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นโฟลเดอร์ต่างหากอีกทีหนึ่งซึ่งในโฟลเดอร์พวกนี้เนี่ยเมื่อเราเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี 3 ไฟล์ก็คือ hostname ไฟล์ public key แล้วก็ secret key นะครับผมก็ให้เรา copy ไฟล์ทั้ง 3 ไฟล์เนี่ยไปไว้ในที่ /var/lib แล้วก็ /tor แล้วก็ hidden service นะครับผมแล้วก็สั่ง restart tor ก็สามารถที่จะใช้ address ในที่เราตั้งค่าเอาไว้ได้เลยนะครับผมก็ในกระบวนการ สร้างตัว address สำหรับทำเว็บของ Tor เนี่ยก็จะมีประมาณนี้แต่ว่าในตัวนี้เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าเราตั้งให้คำเนี่ยมันยาวมากขึ้นเท่าไหร่นะใน มันจะใช้เวลาในการสร้างไอตัวของ address เนี่ยมันนานมากขึ้นเท่านั้นนะครับโดยจะนานเป็นทวีคูณเลยนะครับบางทีอาจจะนานอาจจะเป็นชั่วโมงอาจจะเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีเลยก็ได้นะยิ่งยาวมันก็ยิ่งนานนะ ครับก็ตอนนี้ก็เราก็เอามาดูในส่วนของสถิตินะครับว่าถ้าเราตั้งค่าให้ตัวของโปรแกรมมันในการสร้างโดเมนเนี่ยยิ่งหลักยาวมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งใช้เวลามากขึ้นเท่านั้นนะครับผมโดยเขาก็มีคนที่ ประเมินในตัวของเวลาที่จะสร้างตัวโดเมนของตัว Tor Network ขึ้นมาเนี่ยถ้าเราตั้งแค่ตัวเดียวหรือ 2 หรือ 3 ตัวเนี่ยมันก็ใช้เวลาไม่นานนะครับผมซึ่งไอตัวที่เขาทดสอบเนี่ยเขาใช้ บอร์ด Raspberry Pi ทั้งหมด 5 ตัวนะครับผมในการสร้างตัว address ขึ้นมา ยิ่งหลักที่เราค้นเนี่ยเยอะขึ้นมันก็จะยิ่งใช้เวลานานขึ้นก็คือตั้งแต่ 6 ตัวขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มไม่คุ้มแล้วนะเพราะว่ามันใช้เวลาในการสร้างรหัสค่อนข้างนาน จาก วินาทีนะก็จะเพิ่ม 5 ตัวก็เป็นหน่วยนาทีแล้วจาก 5 เป็น 6 เนี่ยก็จากเป็นประมาณ 16 นาทีก็เป็น 8 ชั่วโมงอะไรเงี้ยถึงจะได้คำตอบ ซึ่งในส่วนของค่าพวกนี้เนี่ยคือมันเป็นค่าที่ ตัวโปรแกรมเขาประเมินเอาไว้ว่าถ้าว่าคำค้นในการสร้างรหัสตัวนี้เนี่ยยิ่งยาวมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งใช้เวลาในการ gen ค่อนข้างนาน เพราะว่ามันเป็นการสุ่มเข้ารหัสนะผมก็อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดในการสร้างในตัวของ ตัว address ที่เอาไว้ใช้งานด้วยตัวเองนะผมก็ควรจะใช้ไอตัวของตัวที่ระบบมันสร้างขึ้นมาให้ก็ได้ หรือจะใช้โปรแกรมในการสร้างขึ้นมาเอง ซึ่งก็ต้องใช้เวลานะครับผมตามความยาวยิ่งยาวยิ่งนาน อันนี้ก็ไปเลือกเอานะโอเคก็ในส่วนของการสร้าง เว็บเซิร์ฟเวอร์สำหรับในตัวของ Tor Network เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคุณผู้ชมนะครับที่ดูวิดีโอนี้อยู่นะครับผมจะเอาไปทำเว็บที่เป็นลักษณะสร้างสรรค์แล้วกันนะครับผมก็อย่าให้เอาไปในใช้ในทางที่ไม่ดีแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับในรายการ Country Show ครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ